ใครจะวิ่งทันเรา เฮ้ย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 
แม่ต้องวิ่งแล้ว
วิ่งแล้ววิ่งแล้วเนี่ยวิ่งวิ่ง
ปวดขาแม่ขับรถ
สวัสดีทุกๆคนอีกครั้งนะคะ ก็กลับมาพบกับชมและน้องอเล็กนะคะในเกม
ด้า
<laughs> เกม Roblox นะคะ map Doors นะคะ
ลืมชื่อแล้ว
โอเควันนี้นะคะ หลังจากที่เราลองไปเล่นโหมด hard มาใช่ไหมเราก็ไม่ไหวนะคะ
เล่นมาเดือนหนึ่งแล้ว
วันนี้ก็เลยจะไปเล่นแบบโหมดธรรมดาทางนี้ทางนี้มาเร็ว วันนี้เราจะไปแบบ
เล่นมาเดือนหนึ่งแล้วยังไม่จบอีกเหรอ
เล่นแบบธรรมดาดูซิว่าเราจะไปได้ถึงไหน โอเคทุกคนแล้วก็เข้าเกมมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นแบบโหมดธรรมดาใช่ไหม
แม่หนูขอเก็บตรงนี้ด้วย
โอเคแล้วเป็นโหมด easy หรือธรรมดานะ
easy ทำไมหนูไม่มีอะขอได้ไหม
ขออะไรอ่ะ
ขอเก็บหน่อยไม่มี
เอาก็เข้ามาสิ
เข้าไม่ได้มันไม่มีที่ให้นั่ง
อ๋อมันไม่มีที่ให้เข้าด้วยเหรอมีอย่างนี้ด้วยเหรออันนี้คือกุญแจใช่ไหม ใช่โอเค ใช่
ไม่มีอะไรเก็บเลย
มันไม่มีเหมือนกันแม่ก็ไม่ได้เก็บอะไรเลย นี่ประตูอยู่นี่
ไอ้หนูจะไปรู้ว่ามันมีจริงไหม ตุ้งนี้
เรียบร้อย
มันมีที่นั่งด้วย
อันนี้เป็นแบบธรรมดาเราก็น่าจะไหวอยู่เนาะนี่มาเก็บตรงนี้ไป เราน่าจะไหวแหละใช่ไหมลูก
ไม่มี
แล้วก็วิ่งไปได้เรื่อยๆ
ไม่มีอะไรมาเลย
ใช่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรจริงๆด้วย
กุญแจอะไรวะ
มีไหม
กุญแจ
แกก็เก็บมาค่ะ
ไม่มี
อ้าว
หายไปไหนอะ
ไม่มี
แจ
นี่กุญแจอยู่นี่ คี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 
อันนี้หนูไม่ได้อะไร
เฮ้ยเจ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแต่หัววันเลยเหรอ
เฮ้ย
ไม่ใช่นั่นมันมาเหรอเมื่อกี้ ใช่ป่าวะ ใช่ใช่ ใช่ป่าวะ ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> อุ้ยแม่หลอนนะแม่หลอนไปหมดแล้ว <laughs> หลอนเนอะ
ร้อนก็บ้ามันไม่เห็นมีไฟกระพริบเลย
เหรอไม่ใช่ไฟกระพริบเหรอเมื่อกี้อะ
แล้วมาห้องไหนอะ
เราลงข้างล่างแหละแต่ว่าห้องนี้เราควรจะเปิดไหม ทำไมอ่ะ
ไม่ก็ลองเปิดคนเดียวเลยเนี่ย ใจตัวเอง
ไม่มีอะไรเลย
ไม่กล่อง
ตกใจแม่ขอเข้าไปด้วยไม่กลัว
ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย
<laughs>
ไม่มีอะไรให้หนูเก็บเลย
ต่อไปห้องที่8
9หรือ10
ห้องที่8นะจำไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราเข้าห้องผิด ห้องที่ 9
ห้องที่ 9ห้องที่10
ห้องที่10
ไม่มีอะไรมาเลยแหละ
ดีมากแล้ว
ตึงตึง
ห้องที่11แล้ว
ไอ้ตึงบาตึงบาไม่มีอะไรมาเลย
12 ดีมาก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 13โอ้โห
ไม่มีอะไรมาเลยเหรอ
โล่งโจ้งเลย เฮ้ย14อยู่นี่นะอันนู้น15ชิบหายแล้วมาแล้วเนี่ย มายัง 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 มายังวะ มาแล้ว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 
อันนี้หมด
เมื่อกี้
เมื่อกี้ได้มา
อะไรอยู่ไหนอะ15มันอยู่ข้างล่างแต่14มันอยู่ข้างบนเมื่อกี้เรามา13แล้วเราต้องไป14ใช่ไหมนี่นี่นี่
ไม่มีไฟอยู่
โอ้มีไฟก็ไม่บอกล่ะ
ก็หนูมี ใช้แบบประหยัดมั่ง
ใช้แบบไป <laughs> โอเค
ได้เงินมา8
โอเคโอเคโอเค
ไม่มีอะไรเลยกดปุ่ม ไม่มีอะไรเลย
เสียงอะไรอ่ะ
อันนี้ต้องใช้ไฟเยอะๆ
มองไม่เห็นอะไรเลย เฮ้ยตกใจ
มันจะเหมือนเมื่อกี้มันดูเลย
I see you
เมื่อกี้เรามองโลกเท่าไหร่นะ
เฮ้ย
17
เฮ้ยเรามาห้องเท่าไหร่นะ
17
17โอเคไป18เฮ้ยตัวอะไรอยู่คะ หรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหม แล้วเสียงอะไรอ่ะ
ใช่จริงด้วย มันคือแอร์บูทเนี่ยหนูกดตรงนี้มันได้
โอเคเริ่มใหม่อีกรอบนึง จะไปถึงไหนสักทีไหมเนี่ยเข้าไปได้ไหมล่ะ
ได้แล้ว
โอเค กุญแจ
ไม่มีอะไรสักอยู่เลย
ตุ้งดุง
อย่างเร็ว ไม่เหลืออะไร
ตุ้งดุง
ได้เงินมา10 20 บาท10 20 30 40 50 60 70 80
80 60 80 80 เมื่อกี้เราห้องที่อะไรแล้ว3ใช่ไหม4เฮ้ยมีอะไรเนี่ย ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
<laughs>
หนูก็คิดว่าเป็นกล่องที่แบบมันมีของดีไง
4แล้ว5
มันก็คือหนูอยากได้มันก็คือ
เอาอีกแล้วเหรอ ทางนู้นทางนู้น ไปหามาเร็ว ไปต่อ เพิ่งจะถึงห้องที่6เอง 7
8 9 10 11 12 13
8 8แล้วนะ8แล้วนะ8แล้วนะดูดีๆนะ
9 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
เราไม่มีไฟแล้วทำไมไม่หาไฟก่อน
ไอ้นี่ก็คือแม่มันเดินมาเรื่อยๆไม่เก็บทุกกล่องเลยเหรอ
มันไม่มีอะไรให้เก็บอะดิ
แล้วมันจะไปยังไง
เสียงอะไรกูแกงกูแกงแกะ อยู่ไหนเนี่ย
จะตามเอากันไหม
เดินตามรอยกันมา ตามรอยกันมาเมื่อกี้เราที่ห้องที่เท่าไหร่นะ
เดี๋ยวเราเจอรอยแม่มั้ย
เออตกใจหมด แล้วห้องอะไรนะ ห้องที่10เก็บไว้เก็บไว้11โอ้ยนี่ห้องนี้ฟาร์มห้องแห่งการฟาร์ม
ห้องทีมโห
หมดแล้วไปต่อ
ไม่มีปัจเจเลยเหรอ
ไม่มีอะไรเลยไหนบอกห้องแห่งการฟาร์มไง
ไอแม่มึงพูดเองอะแม่มึงพูดเอง
12 <laughs> ก็ทีแรกก็ตอนไป hard mode มันมีอ่ะ
นั่น
13แล้ว
ใครก็ได้เจอประแจหน่อย
มาแล้วจ้า มายัง มาแล้ว
อุ้ยเป็นน้ำสีดำแบบ
อุ้ยอุ้ยเห็นไฟตามัน
ไหน
อันนี้คือไฟอยู่ไม่ใช่เหรอ ห้องที่อะไหร15ใช่ไหมมันใกล้แล้วนี่หว่า
เฮ้ย ห้องซีดยังเนี่ย หนูก็งงนะแม่
15แล้ว15แล้ว
เผื่อแม่เจอซีดแล้วแม่ต้องวิ่งไปมุดแล้วก็ไปมุดแล้วก็มุด
มุดแล้วก็ไปมุด
แล้วก็ไป
อะไรอ่ะ
ห้องแจกการฟาร์มไหมเนี่ยไม่
เฮ้ยเฮ้ยมีเสียงแปลกๆเข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้ มันมีเสียงแปลกๆอ่ะ มันมีเสียงแปลกๆจริงนะ ไม่ใช่เหรออ่ะไม่ใช่ก็ไม่ใช่วะ เฮ้ยประตูนี้ไม่น่าเปิดไม่เปิด <laughs> เฮ้ย <laughs> หลอนมากเลย
แฮ่
ไปยืนแอบตรงนั้นแล้วมันจะไม่เห็นหนูเหรอลูก
ไม่คือหนูวิ่งหนูเคยทำแล้วแม่คือแบบไม่ต้องแอบแบบไม่มีแบบไม่มีให้แอบก็แอบตรง แบบนั้นแหละ
ใช่เหรอมันไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น
จริงหรือเปล่า
มันจะเดินผ่านไปเลยแต่มันต้องเป็นตัว
วันที่20เฮ้ยวันรอบนี้เรามาได้ไกล
เฮ้ยห้องเต็มเกมการฟาร์ม
แล้วจะมาแย่งกันทำไมเนี่ย
แต่มันล็อกไหม
ล็อกไหมล่ะเออล็อกจริงด้วย
ล็อก
อ๋ออันนี้คือเราหากุญแจใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ต้องหาดีๆนะ
ต้องหาดีๆด้วยใช่ไหม
หาต้องดีดีแล้วก็ไม่ดีดีก็ไม่เจอไม่เจอก็ไม่เจอแฮ่ <laughs> เจอไหม
ตกกระจายหมดไม่เจอ
นี่ไงห้องแจกสีฟ้าอ๋อ นี่กด
คืออะไรอ่ะ
คือแม่ยังไม่ได้หาอะไรตรงนี้มี
ใช่เหรอ นี่อะไร
นี่ไง
เออ
มองกุญแจไว้
ห้องแสงสีฟ้า
แป๊บ โอเค22เอ้ย
21 สิ
21 ห้องเท่าไหร่อ่ะ
21ไง
มันจะมองเห็นได้ไง
เห็นอยู่21 มิถุนา วิ่งตรงต่อไป วิ่ง มาตู้
ตัวขอตู้
มายัง
ฟังเสียง ไปแถวนะ
มาแล้ว ใครมีไฟ
อ่ะไฟดับ
แม่ไม่มีอะไรสักอย่าง
เมื่อกี้ไฟหนูเปิดแล้วมันไม่เอาไฟให้ขึ้น
ตุ้ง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 เฮ้ยกุญแจอีกแล้วอ่ะ
มันบั๊ก
อุ้ยห้องอะไรเนี่ย
เอาแบบสวยมาก
นี่เจอแล้วกุญแจ เจอกุญแจแล้ว
ไปเจอไปเช็ค
เก็บ
ไม่มี เจอแต่กุญแจ
อ้าวใครถือกุญแจแล้วแม่ถือมาแล้วไม่ใช่เหรอแล้วมันก็หาย <laughs> เออ เฮ้ยแล้วรอบนี้เรามาได้ไกลอยู่นะเนี่ย
มาได้ไกลแต่ไปสวรรค์ไม่ถึง
จึง เฮ้ยอันนี้ห้องที่อะไร26นะจำไว้นะเราต้องไปห้อง27นะ
แม่กำลังไป นั่น แต่งตัวสวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไหนต่อเนี่ย
กลัวกลัวกลัวข้างหลัง
28อยู่นี่ โอ้โห
เจอซียังเนี่ย
ไม่เจออะไรสักอย่างเลย
ต้องไปข้างหน้าก่อนสุดเลย
มีอะไรเลย
นี่ซีมาแล้ว
คืออะไรอ่ะ
อ๋อ มันต้องไปอีก
หล้มอีกแล้วเอ้า อ๋ออยู่นี่ นี่ไง เล่มคืออะไรมีตาบนผนังอ่ะ
มันคือที่ซีมันกำลังมาแม่
เหรอแล้วมันมายัง
แม่ มี ไฟแช็กอยู่แม่เก็บไปเลย
เก็บแล้ว
โอเค
เอาแล้วเราไปไงเนี่ย
ก็ไปในนู่นไปกระจก
เฮ้ยมันจะอุ้ยตาเต็มเลยเราควรจะแอบใช่ไหม เอามีตู้อันเดียวเหรอ ลูกมันมีตู้อันเดียวทำไงอ่ะอ๋อตู้อีกอันอยู่นู่น เข้าเลยไหม
อย่าเพิ่ง อ๋อมันแค่ไฟกระพริบแต่มันต้องหากุญแจก่อน ประแจกุญแจกุญแจกุญแจ
ดูดิเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เอ้ยกุญแจกุญแจ
ไปเร็วเร็วเร็วไปเร็วเร็วไปเร็วเร็วไปเร็ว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 เลย
เราจะได้ผ่าน
เร็วเร็วเลยโอ้โห
นี่ไงสีมาแล้ว
แล้วเราต้องทำไงอ่ะ
คือต้องวิ่งข้างหน้าก่อนมันก็สีมันจะมา
หรอ
แต่แม่สีแบบโหมด hard อะมันจะเป็นแบบ
ชิบหา
คือแบบขึ้นรถอะไรนี้มันแบบวิ่ง
ย
มันปวดไหมไม่ปวดขา
ใครจะวิ่งทันเรา เฮ้ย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 
ไม่ต้องวิ่งแล้ว
วิ่งแล้ววิ่งแล้วเนี่ยวิ่งวิ่ง
ปวดขาไม่ขับรถ มันเปิดอย่างไกลหรือวะ ห้องเท่าไหร่วะนะ
เออห้องที่38แล้วต่อไปห้อง39
39
อันนั้นมา38ห่วย
ก็มองมันมองไม่เห็นอะมันต้อง เข้า
หนูตกกระจายหมด
ฮะ
มันโผล่มาน่ะ
อ๋อเมื่อกี้ห้องเรามา39 แล้ว
39 แล้วต่อไปห้อง 40
40 อันนี้ไม่เจอสีแล้ว ไม่ใช่มันจะเจอสี
ไปตรงต่อไป ตรงต่อไปตรงต่อไป41แล้ว
เมื่อกี้เรามีไป41แล้วใช่ไหม
ใช่ต่อไป42
ไหนวะ
นู่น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 ตรงไปเลยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออนั่นน่ะ
ตรงนี้เลยแล้วกัน
ต้องดู
มีห้องขนาดนี้มันต้องหากุญแจแน่เลย
ใช่ไหม
เฮ้ยเจอแล้วจ้า
ดีมาก
ไม่ได้อีกนะมันจะอีกตรงนี้
นู่นประตูอยู่นู่น
48แล้ว
เออ
จะเจอไอตัวนั้นแล้ว
ตึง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 49แล้ว ว้าว
เสียงอะไร
มีเสียงกระรงกระรงกระรงมา
หนูกลัวนะ
โอ้ยไม่ต้องกลัว เรียบเล
1 2 3
ย เอาแล้วมันวิ่งหนีเราทำไมอ่ะ
ไม่
นะ เราต้องทำอะไรอ่ะ
เราต้องหาหนังสือ
หนังสือ แล้วเราจะหาหนังสือยังไงเหรอ นู่นอ่ะปีนขึ้นอันนั้นได้ไหมอ่ะเนี่ยปีนบันไดได้ไหม
เดี๋ยว นี่ไงเจอหนึ่ง
หนึ่งเลข3
ดาวสาม
ดาว3อันนี้คืออะไรอ่ะลูก มันเดินมาแล้วนะ
มันมีดาว
อ่ะฮะ
เราเก็บดาวได้แล้วไปสาม
มันเดินมาข้างหลังหนูแล้ว มันเดินมาข้างหลังแล้วนะ
งงอ่ะ
อันไหนเอ่ย
ดาวสาม
ใช่ก็คือเราก็จำไว้ว่าเราต้องมาพิมพ์ดาว3ไง เออนั่นแหละ
ช่วยจามไม่หน่อยนะแม่
โอเคดาว3เออ ดาว3ดาว3
วิ่งเร็วขึ้นเลยแล้วกัน
น่าสงสาร เฮ้ยมันวิ่งมาแล้วอ่ะมันวิ่งมาแล้วอ่ะ มันเห็นนะ อู้ก็ไม่ตายอันนึงก็ต้องตายอันนึงหรือเปล่า
คือหนูแล้วกดหัวใจอยู่แม่คือกดแบบตึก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 ไง คือมันก็กดดีๆแม่ จังหวะมันต้องดี
ตายแล้วโอเคทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเรามาได้
แม่นั่งเลยแล้ว
ถึงเท่าไหร่นะเมื่อกี้49 50ใช่ไหม
50
50นะคะก็ยังไปไม่ไกลเท่าไหร่ใช่ไหม แม่ <laughs> ตายตั้งแต่20กว่าๆใช่ไหมโดนไอตัวนู้นไล่ใช่ไหมลูกโอเคนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดติดตามนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะชมและน้องอเล็กนะคะขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย